สวัสดีค่ะ เอื้อยป้าจ๋ามาเฮ็ด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะยายจ๋าหลับ
จ้ากระพื้น
แม่นนอนนะ เอื้อยเฮ็ดอันหมกปลาแบบบ้านๆเฮานะ หมกปลาแบบบ้านๆก็เลยบ่ทันได้เบิ่งหั้นนะ เป็นหม้อเบอร์สี่สิบตามเคยเด้อบ้านยายจ๋า เออบ่ได้เฮ็ดเล่นๆเด้ โพดแล้ว ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้ากะเอาเด้ออันนี้เป็นสูตรที่แบบมั่นใจอยู่แล้ว
ตายตัวจริง
เออ มั่นใจแล้วหั้นนะจ้ะฝีมือค่ะ ฝีมือ ปลาก็บ่แม่นหม้อใหญ่ซื่อๆได้ ปลาก็ใส่กะมัง
พากันใหญ่ใจใหญ่วะ
แม่นจ้ะ อันนี้สิเอาเนื้อมีปลาสวาย มีปลานิล มาใส่นำกันหั้นนะจ้ะ บ้านป้าจ๋าก็เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบบ้านๆอีหลีหั้นนะจ้ะบ่ได้เฮ็ดรสไทยเด้อคือป้าจ๋าก็เลยบ่เฮ็ด เอื้อยบอกว่ามาเฮ็ดแหน่เด้อโอ๊ะ เฮาชอบเพี้ยนน่ะนะ ป้าจ๋า
กะเอา
เออป้าจ๋าจอมเพี้ยน ก็เลยบ่เฮ็ดอาหารบ้านๆถ้ากิน
เฮ็ดอะไรเที่ยวบ่คือเก่าเรียกบ่
แม่น
อันนั้นละอันนั้นละ
แม่นบ่
ลอตเตอรี่มาท้ายมันสี่ห้าตัวอีกคนหา
บ่เออ
เออเออนั่นละมันสิออกนั่นละ
เออ
เพราะว่าเขาซื้อลอตเตอรี่สี่ห้า
พี่สะใภ้ปลาใบมะกรูดมา
ออกอันนั้นละ
ก็ไปเว้าพื้น ละอันรางวัลที่หนึ่งอยากให้มาอยู่ในบ้านเลขที่สิบว่าซั่น
โอ้บ่เอาแล้วสิอยู่ซอยเลี้ยงเลย
เออ ผ้าเดียวผ้าเดียวเสาะแสวงหา
เพื่อนเพิ่นกะ
เว้าพื้น
เพื่อนเพิ่นก็เห็นหน้ากูไปเฮ้ยเพิ่นว่าบ่อีจ้อยเนี่ยเด้ออันโควิดน่ะฮอดบ้านบ้องลายแล้วได้สูเอ้ยเพิ่นว่าเอาเฮ็ดเฮ็ดใส่กูเฮ็ดอะไรกูบ่สิ
อืม
เออมันไปทั่วแหละ
ประกันได้เบิดเนาะ
อ่า แต่ว่าพื้นโรคภัยโรคภัย
เขาบ่กันกันโควิดได้เดี๋ยวนี้
เดนี่ แม่ครัว
แม่ครัวในบ้านบ้านไม่ใช่บัวการเจียนเจียน
เออ แม่ครัว แม่ครัว
แม่ครัวไม่สวย
บ้านป้าจ๋า
ล่าง
เออ
กูยังไม่ได้หั่นเนื้อปลาเลย
เฮ็ดแบบบ้านๆตำข้าวเบือใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่หอมแดงแบบนี้ล่ะจ้ะแต่ป้าจ๋า
สมุนไพรทุกที่จริง
แม่นจ้ะแต่ป้าจ๋าบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งตอนที่อะนะ
สมุนไพร
คารับ
สมุนไพรในหมู่บ้าน
อืมที่เฮาปลูกเดี๋ยวป้าจ๋าสิเอาให้เบิ่งตอนย่างไปเบิ่งตะไคร้ ย่างไปเบิ่งตะไคร้อันนี้สิเป็น
ข่าตะไคร้เยอะแยะไปเอาเลย
ห่อหมก ปลาธรรมดาหั้นนะจ้ะเอาแบบรสชาติเฮือนป้าจ๋าบ่ได้ค่อยได้กินเผ็ดหั้นนะมีแต่คนผู้เฒ่ามีแต่คนอันละสุขภาพร่างกายบ่ค่อยสิแข็งแรง
พอดีจะลองเนาะอันพัก
อ่า พอดีข้าวสาร
หอมสามกำ
เออ พอดี
อันนั้นใส่อันนี้ก็
อ่า
ล่างมาเป็น
อ่า
ใส่แล้วตำใส่แล้ว ใบมะกรูดตำ
อ่า
นี่ใช่ไหมเนาะ
จีกใส่จีกใส่
เอาตัวมันเหี่ยวนี่ไปใส่
เออ
เออตำใส่กับอันนั้นแหละเขากินน้ำต้มเนี่ยแล้วใส่รสดีเพิ่น
อ๋อ เออใส่รส อ่า
เดี๋ยวอยู่ในกระปุก
อ่า อ่า
ฮะ
นาทะหง
บ้านตาหงเด้อ ใช่ดิ ว้ายนี่
หลาย ก็เพิ่มรสดี เกลือรสดีน้ำปลาแดกนะจ๊ะ น้ำปลาแดก
ย่างตัวนึงบ่บ่บ่ได้หมดบ่
พี่จ๋ามัน
น้ำปลาแดกคือน้ำปลาร้าอันนี้เป็น
มันเมาเขาเอา
ส่วนของเนื้อเด้อค่ะส่วนของเนื้อ
อันนี้ก็
ส่วนของเนื้อ นี่ ป้าจ๋าก็บ่ได้อนาหานา มีเรื่องมีอย่างก็เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเป็นป่าอันนี้เป็นป่า ถ้าห่อหมกแล้วก็ป้าจ๋าสิให้เบิ่ง บ่ได้ใส่อันนั้นได้อันนี้แบบหมกแบบบ้านๆหมกแบบบ้านๆเลยอันนี้ฮะ
รถดีอันช่องสีฟ้าสีเขียว
หมกแบบธรรมชาติ แบบบ้านนอกเฮากินแบบนี้นะเพิ่นบ่อยากใส่ไข่หรือบ่อยากอันนี้ใส่ไข่ใส่หยังก็ได้แต่ว่าเฮ็ดแบบบ้านๆอันนี้ฮะ แซ่บ เพราะว่าหมักแบบนี้
จะพอแล้วบ่เนาะอันนี้ถ้าอันน้ำปลาแดกเฮานะ
อืม
เราใส่แล้วรสดีใส่แล้ว
โอ้ย อืม
อันเจ้าอย่าเอาปลาแดกในกระปุกใส่เดี๋ยวมันจะขม
บ่แล้วเอาคนนั้นขวด
มันจะขมอันนี้ฮะปลาแดก
ปลาแดกขวด
อืม
ถุงมันจะขม
ป้าคอยว่าปลาแดกในกระปุกแล้วบ่แซ่บ
ใส่กะทิ
มันอยากขมน้อย
ปลาแดกในขวดบ่แซ่บ
ใส่กะทินำบ่
บ่ใช่
บ่ใส่แล้วมุกมันบะมุกลาวๆเห็นเนาะ
อันนี้ หมกลาวเขาบ่ใช่คือที่อาเฮ็ดอาก็เลยบ่เฮ็ดเห็นว่าย้านเพี้ยนหยังวะ
ไม่หมก
โซกันนะนะ
เขาจะทำลาวๆไม่หมก
หมกใส่กะทิหรือหมกแบบลาว
หมกกะทิก็แซ่บอีกแบบนึง
อ่า อืม อืม
พอแล้วบ่ปลาแดก
โย
คือบ่ปลาแดก
แต่ถ้าได้ไทยแจ๊ะว่าคือแล้วก็พอแล้วเนาะอ่า
บ่แล้วมันปลาอันนั้น
ถาม
อ่า
หลาย
ขนาดยายสามยังบ่มั่นใจแล้วเขาจะ
มันก็เพิ่นก็บ่ตัดนะอ่า
เออมัน
มั่นใจได้ยังไง
นี่ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งอีก ปลานี่ประมาณปลาห้าหกโตผู้เด้อแม่นบ่
ปลาสองตัวนะฮะบ่แม่นบ่
บ่
สี่
สี่บ่
ปลาสี่โตทั้งเบิดที่อันนี้
เออปลาปากปลาปากเอ้ยว่าไป
นี่ อันนี้สิมาเฮ็ด
ปลามันสองปลามันสองปลาอัน ในปลานิลสอง
นี่อันนี้ปลานิลอันปลานิลเด้อจ้ะปลานิลก็ตัวบักใหญ่
อืมอันนี้นะปลาอันนี้ปลาหมึกอันนี้นะ
อืม สิมาเล่เล่เล่เฮ็ดอัน
หั่นเป็นแว่น
เออหั่นเป็นแว่นเฮ็ดอันลาบลวก ลาบลวกก้อยลวกเออ
ลาบ ลาบ ลาบพยา
เออ
ไหนนี่ตับ
เบิ่งดูนี่นี่นี่บ้านป้าจ๋าเฮ็ดแบบนี้ นี่ นี่ เฮ็ดแบบนี้ ก็สิมาซอยเฮ็ด อันลาบลวกอันนี้เป็นลาบลาบลวกก้อยลวกอ่ะนะ
อันนั้นใส่ทั้งนี้นึงเลยละวะอันนั้นปลาแดก
เราก็เห็นอันนี้
นี่ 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 ต้มต้มต้มอันนี้ค่ะเป็น ก็แบบบ้านๆนี่บ้านป้าจ๋าก็แบบจังซี่ฮะนะบ้านป้าจ๋าฮะ
เออมาแจ้เรานี่มาช่วยเราเช็ดหน่อยนะ
บ่ได้มีหยังได้นี่นี่ นี่นี่ บ่มีหยังหกหกป้าจ๋าก็เลยอันน่ะ นี่อันนี้เป็นต้มพวกหัวพวก คีบพวกอีหยังมันเอามาต้มซุปมานะบ้านนอกฮะบ่ได้ทิ่มนะจ้ะมาต้มซุป มาต้มซุปแบบคักๆอันนี้ฮะเดี๋ยวป้าจ๋า สมุนไพร ก็เป็นที่ปลูกในหน้าบ้านเด้อจ้ะนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นถั่วพูถั่วพูเพิ่นมันเคยเป็นพุ่มในนี่ล่ะ เขาก็เลยถอดออก โอ้มาจดโหลดไว้นี่ อันนี้ก็ต้นนาดหอมหอม บ้านประจาก็สิอันต้มใส่น้ำร้อนไว้สดนี่ ใบหน้าหอมหอมนี่ หัวตะไคร้หะงามงามตะไคร้นี่ดอกไม้ก็งามงามมึงดูป้าจ๋าดมหอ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 มงามทางผู้เพิ่นก็ปลูกอะไรตะไคร้บ้านป้าจ๋าเด้อโอ้ยใบหน้าไปซังคืองามแท้อันนี้ต้มใส่น้ำร้อนกินเด้อค่ะต้มใส่น้ำร้อนกินเด้อนี่งามงามงามมันถึกน้ำอันนี้กับพระอันนี้ดอกอัญชันดอกอัญชันแล้วก็กระทกโลกหาเต็มแต่เพิ่นพัฒนาออกไปนะเนาะประจามากเลยส่วนฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นก็เป็นดอกไม้สุดนี่นะสุดไปแบบนี้ไปจนถึงหน้าบ้านทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่นโอ้ก็จะเอามาให้เบิ่งโดยรวมได้อันนี้ฮะปลูกตะไคร้ใส่หน้าบ้านนะนี่นี่กอบักง่ายบักง่ายบักง่ายป้าจ๋าสิก้นเมื่ออยู่ตะไคร้ก้นไปปลูกอยู่ผู้กินของที่เราปลูกเองเนาะนี่อันสั้นบริอึดอันนี้บ่เป็นแบบกีบเด้อบ้านป้าจ๋าสิเพิ่นสิปลูกไว้ตลอดอันนี้ปลูกไว้กินพี่น้องมากก็กินแบบนี้นะปลูกกุหลาบกุหลาบงามงามหลานได้ปลูกอันนี้ค่ะยามมันซ้อกำลังนี่นี่นี่สี่ห้าดอกกำลังขึ้นพี่พี่กำลังขึ้นหลาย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 ตัวเหี่ยวก็เหี่ยวไปโอ้บักกล้วยเล่ๆอันนี้ค่ะจำได้บ่โตคนประจามางานอีหยังกำลังแตกหน่อกำลังอ่ะนะอันนี้มันใหญ่แล้วกล้วยหอมเล่ๆอันนี้ใหญ่แล้วอันนี้ป้าจ๋ามาให้เบิ่งโดยรวมเด้อบ้านป้าจ๋าก็สิมีพวกนี้ล่ะดกดกบ่สะอ่อนบ่นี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 ่ดกคักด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 กโหดกดกสิมาให้เบิ่งว่ามันดกหั่นนะมะนาวน้อยนะนี่ก็สิมีของบ่ได้อันน่ะใบมันบ่ได้ดกเด้แต่มันดกมากเพราะว่าเพิ่นใส่อีหยังบุเพิ่นเว้ากำลังแล้วกำลังพอเลือกได้กินได้ตำใส่มะฮุ่งตำใส่ส้มใส่แซวอ่ะนี่สังเกตเบิ่งเลยจ้ะมันบ่ได้ดกแบบนั้นเด้ เออ ตาลายเนี่ยจักหน่อยเด้อ ปลูกพวกมะพริกมากพายมากอิหยังแบบนี้หั้นนะจ้ะ อันนี้อ้ายสิมก มกตับ มกไส้ มกป่าบ้านเฮานี่
ขี้ปลา
มกขี้ป่าบ้านเฮา นี่ เพราะว่าป่าได้ตั้งห้าหกโตทั้งตับทั้งทั้งแซ่บอยู่ในนี่แล้ว
เอาตับ
พี่นางสิไปแย่ไข่มดแดงเดี๋ยวสิอันให้เบิ่งเด้อ
ไล่อยู่ไข่มดแดง
นี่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 โอ้ย งามอ้อยซ้ายอยู่เด้อ ทั้ง
ของสดนะเจ้านี่เจ้า
เออของที่อันเอามาจากสระมื้ออื่นประจา ประจาจาหลายมื้อแล้วยังบ่ได้เห็นเสด็จลงไป โพดแล้วได้ ครับมื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นนี่ล่ะสิพยายามบังคับเจ้าของ
ตื่นสายสายสิ
เออตื่นสายได้
ตื่นสายสาย
เออ แล้วเรียบร้อย ถ้าเบิ่งให้เอื้อยห่อให้เบิ่ง
คนผู้เฒ่าเว้า
ลงมาการให้ใส่แมสนะครับ ให้ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับเพื่อป้องกันตัวเองและกับป้องกันคนรอบข้าง
ถือเป็นวันสำคัญ แล้วก็ปิดเลย
นะครับ ทางสาธารณสุขเพื่อจะ เน้นมานะครับเรื่องนี้นะครับการแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโควิดนี่แหละ ครับ
อยู่ป่าสดเนาะ
จากนั้นต่อไปแจ้งกับพี่น้อง
ว่าได้อ่ำใส่มองให้เนาะเมื่อฝากยายเตี้ย
ได้เข้าใจตามนี้นะครับ
เอามึงก็บอกว่ากูสิได้เห็น
ครับสำหรับตลอดคำนี้
ฮะ
มึงก็บอกว่า
นะครับก็เป็นเรื่องเรามาประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องชาวบ้านนาโบดของเราได้รับทราบกัน ก็มีเรื่องเดียวนะครับ
มันได้อยู่ได้ล่ะ
อืม
มันใช่มองมันได้แล้วโตสองโตมันได้
ก็เรื่อง พระอาจารย์พุทธิพาธรรมนะครับสรงน้ำพระพุทธรูปรูป
โตละห้าโลของมันนะมันหลายปีแล้วสองปี
อืม
นะครับ
มันตอนเอามากินกันนี้
ทางบ้านของพี่น้องรวมน้ำหมิ่นน้ำหอมลงมานะครับ
ยังได้ยัง
ลูกเต้านะครับหลังจาก
น้ำตาล เจนี่
บรรพหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแต่เราก็จะได้สรงน้ำพระสรงทองนะครับหลังจากนั้นก็จะได้
ไอ้พ่อไอ้น้องพาไปตึกเอาก็ได้ดอกมืออื่น
สรงน้ำผู้สูงอายุ
เรียนตายความนั่น
รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและก็ขอพรจากเพิ่นนะครับ
พากันลงไป
ครับสำหรับตลอดคำนี้ก็เป็นเรื่องที่
เออ
ปลาอัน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 มองมองมันบ่แม่นมันเล็กไปหรือยัง
ได้มาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวบ้านนาโบดของเราระดับทราบกัน
เขาก็เอาอันนี้
วันนี้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
อืม ผู้ใหญ่บ้านบ้านประจาประกาศได้ ว่าบ่ได้มีการงานหยังนะเฮ็ดตามประเพณีไปใส่บาตร ให้ไปไปใส่บาตรแทนนะลงวัดลงวาแทนการ อ่าสาดน้ำอะนะ
โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วจะมาปรุงน้ำกิน
สาดน้ำดำหัวนะ
นี่บ่จ้า
กะสิไหว้แต่ กะสิไหว้แต่อันผู้เฒ่ากับสงฆ์พระนะให้มันเป็นพิธีซื่อๆนะให้มันเป็นประเพณี
น้ำมันละลายเลยโห อันนั้น
ให้มันเป็นประเพณี
ก็รู้แล้วว่าเขาจะเอาอย่างไปที่ลูกกินมื้ออื่น
เออหมกปลา
หมกป่า
เออ หมกปลาไปร้อยพวกประจาก็ยังบ่ได้ไปนามาตั้งหลายมื้อล่ะก็เฮ็ดแต่กินไปกินมาก็ขี้ ขี้คร้านไปนั่นไปนี่ก็บ่ได้ไป ถ้าไปป้าจ๋าก็สิไปถ่ายให้เบิ่ง
เอารถเอารถบักตีมาเปิดจะโอ้ยแน่นตะอึกตับตับ
เว้ารวมๆเว้ารวมๆสิมาห่อให้เบิ่งแล้วก็อันน่ะ
อันย่างมึงเอาไปมา
สิมาห่อให้เบิ่งซะก่อน
มาเพื่อ
เออกำลังเฮ็ดกันสดๆเฮ็ดกันสดๆเลยนั่นเด้ฮะหน้าคนเฮ็ดคือสิบ่แซ่บนี่เด้อ <laughs> บ่มีการยิ้มแย้มเลยเพราะว่าคือบ่มีไผมาซอยเฮาเลยโตแล้วว่ะ เอื้อยประจา
วิจารณ์วิจารณ์
เออเอื้อยประจาเป็นคนเฮ็ด ต้องให้เพิ่นเฮ็ดเด้ คนอื่นสิว่าบัดนี้เจ้าเฮ็ดนั่นแหละแซ่บแซ่บที่จริงขี้คร้าน
เฮ้ยคนขี้ข้านไปขายของเลย
หาข้ออ้างเด้
คนขี้ข้านไปขายของ
เอ อ แต่เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีจ้ะเว้าหยอกกัน
ขอยไปนอนก็เด้อขอยอยากนอน
เพิ่น
เออ
ไป
เออ
มิตรหาทางไป
นะแม่ไปนอน
เออ
มาไม่เดือนมาหาปลา
ดีค่ะมาไม่เดือย
เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าบ่ได้อาบน้ำ
เออ อันนี้คนซอยค่ะ
คัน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 
โอ
เอ้อ
ยน้ำเอานี่นะ
คนซอยคนซอยอันนี้ผู้ซอยผู้ซอยก็สาวโสดหกหกมาดีฮะ
อันนั้นเด้อใส่ซองอันเด้อ
ฮะ ฮะ
อีอี
ฮะฮะ
มาเลยแม่เฮ้ย
ยังก็ อียังก็อันอันอัน
ฮะ
อียังก็ลูกเอาเอาต้อยอียังก็ที่ผู้แคนมืออื่นน่ะอียังก็
อี อีติมบ่มันได้ผัวเธอนึงแล้วเหรอ
แล้วเข้าใจมาแต่
เออ
วะ
นี่
มันว่ามันเตรียมตัวไว้ได้กูจะมารับไปพัฒ
ว่าไปอีกแล้ว
พ่อบ้าน
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ด
อันนี้จะทำที่ทำ
เฮ็ดก็
แง่ไข่มดแดงว่ะแม่
ไอ้ ที่แย่ไข่มดแดงกินอาหารชั้นสูงครับวันนี้ครับ
เออ
สูงสูง
หลายอย่างอยู่เด้อพี่นางเพิ่นไปเห็นอยู่แต่เฮือนเพิ่นผู้ใด
เขามีอยู่แล้ว
เออมันมีอยู่แล้วแต่ว่าประจาสิบ่ได้
อุปกรณ์
เออสิบ่ได้ไปซ่องเด้อสิบ่ได้ไปซ่องที่ซ่องตอนเพิ่นมาแล้ว
จ้ะ นี่คืออุปกรณ์
<laughs> เฮาฉลาด
การคลิปเลยดิ
อุปกรณ์เนี่ยไข่มดแดง
เออ
การคลิปด่วนดิ
จ้ะ
แม่นเฮาบ่เข้าดงพงไพร
เขารับมืดบลูกว่ะ
ถ้า อยู่ในเฮือนอยู่ในเฮือนถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ปลาท่าแต่ปลามือนี่ โอเค
เออ
บ้านใจกล้าก็หมานอยู่นะครับวันนี้ครับ
เออมื้อ
หมานขนาดปลาเขาจะมืดชัก
เออ มื้ออื่นสิให้ไป
ปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะ
มื้ออื่นสิให้ไปตึกไปตึกเมื่อฝากหญ้าอยู่แต่
ได้แต่ปลาใหญ่ ได้แต่ปลาใหญ่
ยโสธรอยู่มื้ออื่นสิให้เพิ่นไปตึกอยู่ เอามือต้อนเอามือต้อนหญ้าทางพุ้น
จ้า
อ่าคณะแสงตึกของสีได้ละหุ้ย
อ่า
เขาว่าอันดีได้ว่าไป
เออ อืม
ของบางอัน
อ้ำ
มา โตมันใหญ่ของบ่
ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อแต่ได้แน่นอนอันนี้แต่สิถ่ายตอนเพิ่นมาแล้วเด้อจ้า นี่เวลาซอยหั่นนะนี่เป็นซอยเป็นต้นๆแบบนี้หั่นนะจ้า
ตอนตอนทำตอนตอน
เออ นี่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  ไผอันน่ะก็อย่าอันน่ะประจาเด้อบ่ได้กินอันน่ะดอกอันนี้หาบ่ได้มาเอามาจุเจออันน่ะดอกแต่บ้านประจาสิเฮ็ดแบบนี้หั่นนะซอยเป็นตอนเออเอาไปคั่ว
แล้วก็ไปคั่ว
เฮือนประจามีแต่กุ๊กเด้อสิบอกแต่ว่ากุ๊กบ้านบ้านหั่นนะแต่ว่าแซ่บแน่นอนเฮือนประจาบอกไว้ก่อนว่าไผเฮ็ดก็แซ่บ อ้ายกกเฮ็ดแฮงแซ่บ แห้งแซ่บว่าซั่น
ถ่ายไปจะไม่แห้งแจ่ม
เดี๋ยวยังเจอแห้งแซ่บนี่เพิ่นสิคั่วเป็นหยังประจาจังว่าแห้งแซ่บ
เราสิคั่วไข่คั่ว
อ้ายสิคั่วใส่ขี้ตับไต
คั่วใส่เด้อ ใส่พุงปลา
เออปลาขี้ปลาอันนี้ละ
ปลาใหญ่
เออปลาใหญ่เด้อจ้ะอันนี้ค่ะ
ปลาใหญ่ ตับก็ตับปลาใหญ่เด้อ
แม่นเฮ็ดทำความสะอาดหลายๆนี่อย่าแปลกใจป้าจ๋าอยู่ไสก็เฮ็ดหลายอย่างมาเฮือนเฮือนในเฮือนก็เฮ็ดหลายอย่างคือกันนะนะจ้ะนี่นี่พระอีตู่เฮาหั่นเด้ เออนี่
เขาใส่น้ำมันละดิ
บ่มีอยู่พระอีตู่เหี่ยวบ่แม่นบ่
เอาไปแล้วไปสามทำ
โซกันว่า
ไปสามทิมแล้วได้ละปลาอัน
เออ สิเป็นแบบว่าหมกหม้อแห้งๆคั่วแล้วว่าลุงกอง
แม่
อืมคั่ว
คั่วเลย
เออส่วนมากอ้ายได้เฮ็ดกับข้าวบ่ถูกใจเพิ่นว่าผู้อื่นเฮ็ด
คนอื่นทำไม่อร่อย
เออ เออ เขาย่องเขาย่องอยู่ย่องกิน
เดี๋ยวในถ้วย โอ้ยเจ้าคนย่องอยู่ย่องกิน
<laughs> เออเขาย่องอยู่ย่องกินน่ะนะ
เอ้าใครมาอยู่ทางนี้ทำไมไม่เปิดมาทางนี้
เออ แต่ว่าอ้ายเฮ็ดแซ่บได้ทุกเทื่อก็มีแต่ฝีมือเพิ่นสิบ่ได้ให้เบิ่งจนครบสูตรกระบวนความแต่ว่าป๋ามื้อนี้มีทั้ง
อย่าเอามาเล่น นะ เป็นยังดอกย่ามันอยู่
ห่อหมกฮ้านแจ้งปานหยัง มีทั้งห่อหมกแล้วก็หมกไข่ หมกไส้หมกพุงบ้านเฮามันเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วหั้นนะจ้ะบ้านไทบ้านเฮาเนาะก็สิหมกไส้หมกพุงใส่ก็ใบมะกรูดใบมะกรูดผักอีตู้แบบนี้ล่ะจ้ะนี่นี่ก็
ทำความสะอาดเรียบร้อย
เออล้างจนว่าขาวอ้วรั่วอยู่ นี่
ล้างมือเราเด็กอีกอันนึงเดี๋ยวสรุป
นี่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 พวกแบบคักเลยจ้ะแบบคักโอ้ยบ่ได้ซื้อให้มันแพงบ้านประจามีสะป่า
เออลองพึ่งเอาอีกอันนึงเดี๋ยวสะ
นี่ล่ะจ้ะนี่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 โอ้ยเออมันบังเมื่อกี้ โอ้ยเพิ่นบ่ได้บ่ได้ใส่มะพริกเอาใส่ใส่ สิทุบๆใส่เพราะอ้ายบ่กินเผ็ดแล้วก็ในเฮือนมีแต่ผู้เฒ่ามีแต่อันน่ะก็บ่ได้กินเผ็ดอะนะ
เขาบ่ได้ทุบเขาใส่ทั้งเม็ดว่าอยากกินกะกัดโลด
เออ แม่นจ้ะนี่นี่นี่แบบล้างแบบอวยซ้วยคักเลยบ่ได้ไปซื้อให้มันแพงเลย
ภาษาไทยบ่ช่วยแปลว่าอะไร
เออภาษาไทยวันละคำอวยซ้วยเลยนี่อ้ายก็สิเฮ็ดแบบนี้เออ
บ่ช่วยภาษาไทยวันละคำแปลว่าอะไร
อืม เอาแบบคักก็บ่ได้บอกตามสูตรเนื่องจากสูตรไผก็สูตรไผหั้นนะ
แต่มันออกมาเชะ
แม่นจ้ะบ้านประจามักรสแบบนี้ก็คือแซ่บแล้วนี่ล่ะจ้ะไปไปไป มันก็สิอ้วยซอ
มันย่านเจ้ามันจับยากมันระบีออก
ยอยู่นี่ นี่ ขออนุญาตบาดคำเด้อผู้ใดบ่กินดิบกินแดงแต่อันนี้สิเอาไปสิไปทำให้มันสุกก่อนแต่หมายถึงว่ามาซอยให้เบิ่งหั้นนะจ้านี่นี่
วิธีทำขั้นต้น
เออ วิธีเป็น
ต้องหั่นบางๆ
เออขั้นตอนขั้นตอนแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ป้าจ๋าสิว่าให้ฟังคนที่มักแบบดิบๆก็สิซอยเป็นแผ่นๆเนื่องจากเวลาไปคั้นส้มคั้นใส่ไข่มดแดงหรือคั้นใส่มะนาวมันสิหันอัดตัดอยู่มันสิคักอะนะจ้ะนี่มันสิอ้อยซอยอยู่โลดนี่นี่นี่บ้านป้าจ๋าสิประมาณนี้เลยค่ะสิเฮ็ดแบบนี้เลยอาหารการกินเฮือนป้าจ๋าเป็นกุ๊กเบิดเฮือนตามใจมักนะมักแนวนี้ก็เฮ็ดแนวนี้มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นแบบนี้ฮะนะจะบ่ได้ว่าเจาะจงจังสั้นจังซี่จังซี่จังสั้นนะนะป้าจ๋าเอามาให้เบิ่งขั้นตอนแบบนี้เด้ออย่าอย่าลาหมอกลามาป้าจ๋าได้ให้มันปังๆให้มันโดนๆให้มันแซ่บๆนี่ต้มอ้ายอ้ายได้จัดการมื้อนี้ป้าจ๋าบ่ได้เฮ็ดหยังรอกินเพราะว่ารู้ว่าเออ
ป้าจาบ่เฮ็ดเลยของอีสาน
เออบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังนี่
ป้าจาบ่เฮ็ดของอีสาน
เออต้มแบบแซ่บเพราะว่าป้าจ๋าถ้ามาเฮ็ดอาหารนะมันสิเพี้ยนอ้ายสิให้มึงใส่เฮ็ดหยังแบบนี้นะป้าจ๋ามักอยากเหยาะน้ำตาลจักหน่อยนะแซ่บบ่คนชิมสดแซ่บบ่
นี่ขนาด
แซ่บเป็นตาหน่าย
นะ <laughs> เออแซ่บเป็นตาหน่ายได้อายเว้าไปไปไปเบิ่งห่อหมกค่ะห่อหมกก็เบิ่งดูค่ะมีแต่คนสวยคนงามค่ะมีแต่สว
เยี่ยมมือ สวทั้งหลาย
<laughs> และอันนี้ก็ผู้สาวเด้อแม่บ้านแม่เรือนค่ะเรื่องด่านี่ก็บ่ใช่ย่อย
เอาอันนี้ ของเล่นนะคุณตุ้นตูนบ่แม่นบ่นี่
เรื่องด่าก็บ่ใช่ย่อยว่าซั่นบ่ค่ะซั่นบ่เคยด่านางบ่เคยด่าอันนี้ละเบ้อสาวสวยประจ๋าค่ะนั่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นซุอย่างนะบ่ได้ถือเอาเรื่องงามเด้อถือเอาเรื่องความอร่อยเด้อค่ะอันนี้ค่ะก็สิประมาณนี้เด้อค่ะเรื่องอ่าเฮ็ดอันนี้หมกปลาหลังจากปลาได้ห้าหกโตพอได้เนาะ
โยแปะแล้วปลาอันเนี่ย
โอ้มีปลาบึกปลาตะเพียนปลานิล
ตะเพียนไทยปลานิล
เอออ่าหมกไข่ปลาที่อ้ายเฮ็ดน่ะก็คือยังบ่ได้ครบสุดเด้อยังสิมี
โอ้ยมันก็ไม่ได้กินแล้ว
อ่า ยังสิมีผักบัวหัวหอมจ้ะอันนั้นไปถ่ายเบิ่งว่ามีหยังนี่แบบนี้บ้านประจาก็คือเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลวงแท้เพราะว่าไปวัดอะนะค่ะสิไปวัดทุกมื้อเนาะค่ะสิไปวัด
ต้องทำใจ
เพราะว่าอ่าอันนั่นๆๆๆๆค่ะสวยอลังบ่ได้สวยจ้ะนั่นน่ะผู้เบิ่งดูผู้
ตามมาอีกแล้วแม่ล่างพึ่ง
บ่ได้สวยแต่อันนั้นนะคะ
เอาไปให้
เออ
อัดกัดกัด อันนี้ไป
แม่ตอง
อันนี้บ่เออ
ให้กลับไปหนึ่งแล้วมันเต็มละอัน
แม่ตองเบิร์ด
อืม ก็สิเฮ็ด ปลาก็สิมีก้อย มีหมก มีอันน่ะเพราะว่าสิไปวัดนำพร้อมนะคะสิไปวัดนำพร้อม
พอดีอยู่บอกกับตัวนั้นมัน
เมื่อวานนี่ของหวานป้าจาก็ยังบ่ทันได้อันน่ะของหวานก็แซ่บโอ้ยมักหวดค่ามักหวดค่าอันนี้แซ่บ มันแซ่บนะ
แซ่บมันแซ่บ
บ่โอ้แซ่บและอันนี้บ่เป็นมักหวดค่าบักหวดป้านะแบบบ่บ่บ่ฟาดได้จ้ะอันนี้บ่ฟาดแซ่บแซ่บแซ่บ
เก็บนี่เบิ่งมัน
เออหามามาดูพวงในมือค่ะ เออ
ไปเอาไม้อันนี้ไม่ได้กินมีคนหับ
เออ นี่ เออ เออ อันนี้สิบ่อันนั้นเลยจะเป็นเป็นมักหวดข่าหานะ
เอาถุงไปนำแม่ลูก
สิบ่สิบ่ฟาดป่ะ อะไรคะ อะไรคะ ดีค่ะ ดีค่ะโพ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 
เออเอาไปเลยมันมี
อืม อ่าน ป้าจาก็สิมาให้เบิ่งยาวๆ มาให้เบิ่งเนี่ยเขาเล่นอะไร อืม
เลือกเอา
ป้าจาก็สิมาให้เบิ่งยาวๆเดียว เดียวเดียวสิเฮ็ดอันนี้ให้
ยาว
สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวป้าจ๋าสิขอบคุณไปสำนีเด้อ แล้วป้าจ๋าสิไปแวะไล่สดจักหน่อยเนาะแวะไล่สดจักหน่อยเนาะ เดือยฝากขอบคุณให้ยายเนี่ยให้ยายจ๋าเนี่ยให้
ช่องรายการ
เอออิสานละเบอนะคะ ฝากแน่ ฝากให้พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าพี่น้องน้าอา ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายจ๋าในเด้อ
กด subscribe ด้วยจ้า
ค่ะ
subscribe อะไรล่ะ
เออใส่
นุ่มๆเลยสิ
เออใส่ตะไคร้หลายๆแซ่บๆมันจะได้อร่อยอร่อย ป้าจ๋าขอบคุณ
เจ็บนะพ่อจะ
ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากๆค่ะ พ่อครัวแม่ครัวป้าจ๋าครบทีม บ้าเฮือนป้าจ๋าในส่วนมากสิแบบเฮ็ดกินกันเองหั้นนะจ้ะ ส่วนมากหั้นนะ สิเฮ็ดกินกันเองแบบนี้ ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ลูก